บรูโน่ กิมาไรส์คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีสมาคมนักเขียนฟุตบอล บรูโน่ กิมาไรส์แข้งทีมชาติบราซิลและกองกลางของทีมนิวคาสเซิลยูไนเต็ดคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีของสมาคมนักเขียนฟุตบอลภาคตะวันออกเฉียงเหนือของอังกฤษประจำปี สองพันยี่สิบสอง ที่จัดขึ้นที่แรมไซด์ฮอลล์โฮเทลแอนด์กอล์ฟคลับสหราชอาณาจักรเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยบรูโน่ กิมาไรส์เป็นนักเตะทีมชาติบราซิลคนที่ สี่สิบสาม ที่คว้ารางวัลนี้หลังจากทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับทีมเดอะแม็กพายในช่วง สิบสอง เดือนแรกของเขากับสโมสร ซึ่งก่อนหน้านั้นนิวคาสเซิลอยู่ในโซนตกชั้นของ premier league แต่ด้วยผลงานที่โดดเด่นของเขาช่วยสร้างความแข็งแกร่งและทำให้เกิดแรงบันดาลใจขับเคลื่อนให้ทีมของเอ็ดดี้ฮาวกลับไปสู่ตำแหน่งกลางตารางได้ รวมถึงเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศในศึกคาราบาวคัพด้วย นอกจากนี้เขายังเป็นตัวแทนของสโมสรและประเทศบราซิลในการแข่งขันฟุตบอลโลกที่กาตาร์โดยลงเล่นให้กับทีมชาติบราซิลไปสองนัดในทัวร์นาเมนต์นี้ ตอนที่ผมเซ็นสัญญาผมอยากจะให้ชื่อของผมอยู่ในประวัติศาสตร์ของสโมสร ผมมักจะจินตนาการถึงสิ่งดีๆเสมอเมื่อเซ็นสัญญา ผมมีความสุขมากที่ได้อยู่ที่นี่ มันเป็นปีที่น่าทึ่งสำหรับผมตั้งแต่ผมเซ็นสัญญา มันพิเศษมาก ผมมีความสุขมากที่ได้รับรางวัลจากสมาคมนักเขียนฟุตบอลในครั้งนี้ โดยนักเตะยอดเยี่ยมอันดับสองที่ได้รับการโหวตคะแนนรองลงมาคือรอส สจวตกองหน้าของทีมซันเดอร์แลนด์ และตามมาด้วยคีแรนทริปเปียร์ที่คว้าอันดับสาม และแอนโทนีแพตเตอร์สันผู้รักษาประตูของทีมซันเดอร์แลนด์คว้ารางวัลนักเตะดาวรุ่งแห่งปี